สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยผมครับ วันนี้นะครับ เราจะมาดราม่าเรื่อง เด็กป.6 ฟีด นะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ใน Facebook นะครับ ได้แชร์กันหลายๆเป็นหลายคนเลยนะครับ ผมก็ได้ไปดูมาแล้ว นะครับนั่นมันลูกมะพร้าว ใช่หรือเปล่า เนี่ยมันน่าปีบคั้นจริงๆเลย ผมเมื่อจะดราม่าจริงผมอะถ้าเป็นผมนะผมจะด่าเลยนะครับว่า โถ่ทำไม่ได้ไงอะพ่อแม่ก็ไม่ดูโอ้ แบบทำมันได้ยังไงนอนกับแฟนแฟนถ่ายแล้วคลิปมันหลุด ผมเนี่ยอยากจะด่าจริงนะผมนะ ผมด่าแล้วผมด่าผมอะผมไม่ด่าน้องเขาเพราะผมด่าคลิปนะครับ ว่า ทำไมอัดคลิปสั้นจังโหเอายาวๆนั่นเหรอเนี่ยโอ้โหสั้นไปโอ้ ยาวอีกหน่อยก็ดีดูทั้งวันซื้อป๊อปคอร์นมานั่งแดกอะโหแหม เป็นรีบซื้อป๊อปคอร์นที่เซเว่นมาเลยนะครับผมเนี่ยนั่งดูคลิปเนี่ยเป็น The Movie Thailand เลยทุกชมนะครับ ทำไมไม่อัดที่ยาวๆกว่านี้นะ